เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊ามาสอนภาษาฝรั่งเศสแล้วดู
น้องเลอา ลูกสาวไอซ์ อภิษฎา คลิปน่ารักพูดฝรั่งเศสกับปะป๊า เป็นคลิปที่เรียกรอยยิ้มเลยทีเดียวค่ะ สำหรับครอบครัวของนักแสดงและพิธีกรสาวสวยเซ็กซี่ไอซ์ อภิษฎา กับสามีมหาเศรษฐีฝรั่งเศส หลังจากแต่งงานสร้างครอบครัวและมีลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องเลอา มาเติมเต็มสร้างสีสันให้กับชีวิตคู่ และสร้างความครื้นเครงให้กับทุกคนในบ้านอย่างอบอุ่น และคลิปนี้คือสามีชาวฝรั่งเศสของไอซ์นั้นได้สอนเธอพูดภาษาฝรั่งเศส โดยแข่งกันกับลูกสาวน้องเลอา แต่สำเนียงและการออกเสียงนั้นสุดท้ายปะป๊านั้นเทคะแนนให้กับลูกสาวไปหมด เพราะสำเนียงเป๊ะมาก ส่วนแม่ไอซ์นอกจากจะสื่อสารกับสามีเป็นภาษาอังกฤษ และพูดกับลูกสาวเป็นภาษาไทยแล้ว ภาษาที่สามคือฝรั่งเศสที่เธอและน้องเลอากำลังเรียนกันอย่างตั้งใจเลยล่ะค่ะ หลายคนเห็นแล้วต่างก็เข้ามากดเลิฟ พร้อมทั้งบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าน่ารักมาก และชาวเน็ตนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าใครที่อยากเห็นหน้าสามีของนักแสดงสาวให้ดูหน้าลูกสาวได้เลย เพราะว่าสำเนาถูกต้อง พร้อมกับบอกว่าเคยเจอครอบครัวของไอซ์ที่ภูเก็ต
Real.
Same, same.
<laughs> What what's it mean?
Oil.
Like an oil when you cook.
Vieille.
Yay.
Vieille.
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ